สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มิวครับ
เบิร์ดครับผม
MILKBERT ระเบิดเมนูมาแล
เรามาระเบิดเม้นูกันอีกแล้ววันี่นี้นะครับวันนี้
วน ผมไปกินปอเปี๊ยะ
แต่ที่เอามามันไม่ค่อยมีไส้ไส้มันบางๆแบบหนักแป้งใช่ไหม
น่าเกลียดไปซื้อมาหน้าเซเว่นแถวไอเนี่ยนนท์พูดทำไมวะ
อ่า ที่พี่ชิมที่มิวซื้อมาแล้วคือไส้มันบางเรื่องของเรื่องมันมันมีแต่ผักวันนี้เนี่ยพี่มาทำแบบไส้เต็มๆให้มิวแล้วกันเดี๋ยวผมจะทำ
ถูกต้อง
โรตี ใช่
โรตีอะไร
เอาเอาแป้งโรตีเป็นไส้หมูสับพริกไทยดำแล้วกันนะแล้วใส่วุ้นเส้นเห็ดหอมไหม
ปอเปี๊ยะ มาถึงขั้นตอนการทำไส้
ใช่
ทำยังไงพี่
ของพี่จะทำสับให้มันเป็นซอยๆ
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวคลุกเคล้าเข้าด้วยกันเลย
ซอยนี้ซอยแปดหรือซอยเก้าพี่
ซอยสองครับผม
ครับผมซอยอะไรนี่
โอเคเครื่องนี้ซื้อมาแล้วต้องใช้ให้คุ้ม
ครับ พี่หน้าไม่มันกล้องจับหน้าครับ
ครับ
ขอหน้าด้วยครับ
ขอชมซิเป็นไง
ชมใช่ไหม
อ่า
หน้าตาดีจังเลยอ่ะ
อันนี้คือ
เฮ็ด
เห็ดอะไรยัง
เฮ็ด เขาเรียกว่าเฮ็ดแล้ว
เห็ดหอม
อยากจะบอกว่าการทำอาหารต้องมี inner
ยังไงครับ
คุณต้องคิดอยู่ในใจเสมอ ดุกูเหรอ ด่ากูเหรอใช้กูถูบ้านนะ
อันนี้ไม่ใช่ inner อันนี้เก็บกด
ฮะ
ขั้นตอนต่อไปเราจะผัดกันครับเดี๋ยวไปดูกัน
ครับผมอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันผัดไปก่อน
ไม่ใช่ ผัดเลย
อ่ะต่อไปก็ทำอะไรพี่เบิร์ด
ผัดเลยครับ
ผัดน้ำมันอันนี้น้ำมันหมู
น้ำมันหมูเดี๋ยวพอเนี่ยน้ำมันเริ่มละลายมิ้วใส่เลยเลย เดี๋ยว
นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กูซื้อ
เอาไปก่อน
เครื่องอะไร
เอามาเดี๋ยวจริงๆต้องเริ่มจากกระเทียมนะ
อ่าโอเค
อ่าเนี่ยกระเทียมกระเทียมโขกกับรากผักชีครับ
ครับผม
อ่ะเอาพองลงเลย
หมูปรุง
ซีอิ๊วซีอิ๊วขาวเลยได้เลย
ซีอิ๊วค่ะอันนี้ป่ะทำไมทำไมเขาถึงเรียกซีอิ๊วแบบแน่งดำปีเลย
อ่านั่นแหละ เออว่ามีเหตุผล ฝาเขียว
ฟ้าเขียว
หมายถึงว่าเอาน้ำในฝาเขียวนะไม่ได้เอาฝาเขียวมาใส่กูนะ
<laughs> พี่ชายปะ
เผ็ดร้อนนิดนึงไส้อะ เอามาเลยผัก
นี่ต่อไปก็เขาเรียกอะไรไส้
ไส้อะมันมันนี้เราก็จะ
อ่าไส้
ผัดให้แครอทมันนิ่มหน่อยเนาะ ที่จะเติมน้ำตาลนิดนึงนิดนึงนิดเดียวพอแล้วก็นัวนิดนึง
นัวก็คือ
แบบที่มิวชอบอ่ะ
ต่อไปเป็นวุ้นเส้น
เราใช้วุ้นเส้นสดไม่ต้องแช่น้ำอ่า
ผมล้างมือนะครับ
โอเค
เมื่อวานผมก็ล้าง
วันนี้
ไม่ได้ล้าง หอมนะ ฮ่า
ฮะได้ไหมได้ไหม
ได้
เรียบร้อยครับผมและนี่ก็คือไส้วุ้นเส้น หมูสับ ผักรวมนะครับสำหรับปอเปี๊ยะทอดนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็จะเอาไปพักให้มันเย็นหน่อยก่อนที่เราจะนำไปห่อกับแป้งนะครับ เรียบร้อยแล้วครับไส้ปอเปี๊ยะครับหมูสับวุ้นเส้นผักรวมครับผม
นี่ อ่า
รับรองว่าวิธีนี้ครับทำตามขั้นตอนเลยง่ายนิดเดียวครับผักรวม
ต่อไปเราก็ต้องทำอะไรครับ
เราจะเอาไปผึ่งให้มันเย็นก่อน
รอให้เย็นนะครับอ่าอีกประมาณสี่ชั่วโมง
ครับผม ไม่ใช่เวลาครับไม่ใช่เวลาครับอุณหภูมิ
โอเค
อุณหภูมิ
หลังจากเรารอไส้เย็น
ไส้เย็นใช่
เราจะมาห
ห่อกัน่ละอันนี้เดี๋ยวพี่สอนมิ้วห่อนะอันนี้
อ
อันนี้คือเป็นแป้งเดียวกับที่ใช้ทำโรตีสายไหมไส้แห้งแล้วนะเราก็ตักปริมาณที่เราต้องการอันนี้แล้วแต่เราต้องการเลยความยาวความสั้นความอ้วนนี่แล้วแต่ถนัดเลยนะขั้นตอนแรกปุ๊บพอวางเสร็จปุ๊บเราชิ้นบน
ครับ อ่า
ทบเข้าไปก่อนอย่างนี้อ่าอย่างนี้นะ เสร็จปุ๊บเราก็
อืม
ทบด้านนี้กลับมา
อืม
สองด้านนะปิดหัวท้าย
แล้วถ้าไม่ทำอย่างนี้ได้ไหม
ก็แล้วแต่ชอบ
อืมเพราะว่าแบบบางคนเขาไม่ขี้เกียจทำอย่างนี้
นี่แล้วก็พอพอปิดหัวท้ายเสร็จปุ๊บก็ทบกลับมา ปึ๊บแล้วตรงนี้มันจะมีปลายปลายอยู่เราก็แตะน้ำอันนี้เป็นน้ำดื่มนะครับขออนุญาตใช้นิ้วเนาะ
อืม
แปะตรงปลายบางคนก็จะใช้ไข่นะครับ เนี่ยเข้ามาหน่อยโอเค แล้วก็
นี่
ปั๊บนี่แล้วมันก็จะอยู่มันก็จะติดอย่างนี้ อ่าอย่างนี้ปุ๊บ
อืม
หนึ่งอันนี่เรียบร้อยสวยงาม
อืม
พยายามห่อไม่ให้แตกเนาะเพราะตอนตอนทอดเนี่ยมันจะได้ไม่แตกมาก
โอ้มันจริง
ไอ้เมียวไอ้เหี้ย
แกไม่ได้หรอ
เอาออกมา อ่ะโอเคหลังจากที่เราห่อกันเสร็จแล้วนะนี่ห่อเป็นตัวอย่างเนาะ
เฮ้ยพี่เบิร์ด
เฮ้ยอะไรมาตกใจเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยคิดนิ้วนี้ได้
ยังไง
ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวสอง
ตกใจ
สิบแปด มุกย้อน
ลองให้น้ำมันร้อนนะครับแต่ว่าจะใช้อย่าใช้ไฟแรงเนาะวิธีทำคือเราจุ่มไปข้างหนึ่งก่อน แล้วเราค่อยวางลองวางไหม ไม่ใช่ <laughs> หย่อนเข้าใจคำว่าหย่อน โอเคครับแล้วก็เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวผมปิดไฟแล้ว
ครับผมนี่เตรียมเอาขึ้น
นี่ให้มันได้เหลืองสักประมาณนี้นะครับนี่นี่นะก็สามารถใช้อุณหภูมิเดิมนะครับทอดชิ้นที่เหลือต่อไปได้เลยเนาะนี่ เรียบร้อยครับนี่ไงนี่ไงปอเปี๊ยะ
น่าทาน
วุ้นเส้นหมูสับเห็ดหอมครับผมนี่ชิมไหมชิมเลยไหมมา
นี่นี่ ชิมได้เดี๋ยวร้อน ขั้นตอนการชิม
อ่ามิวเชิญเลยครับ แต่พี่อยากให้มิวชิมแบบไม่มีจิ้มไม่ต้องจิ้มซอส
ใช่เพราะเพราะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ไม่เหมือนเมื่อกี้ด้วยนะ เพราะว่าอะไร
มึงลืมซื้อ เอาอันนี้ออก
<laughs> กูจะลองมึงดูจิ้มใส่แมส เฮ้ยมันกรอบขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ย
คอขวดว่าเหรอ
<laughs>
เฮ้ย โอเคนะ เหมือนตามร้าน
ไม่ไม่ ทัก
face shield face shield
ไม่ทักด้วย
face shield
อืม
อะไรวะ
โอ้
แต่มันอร่อยแป้งมันกรอบดี
เนื้อจิ้มก็ได้นะครับอร่อยแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ ลองทำมาดูครับง่ายมากๆเนาะ
อืม
วัตถุดิบแล้วแต่คุณชอบเลย
ถูกต้อง
นะครับ
คลิปหน้าเป็นอะไร ก็
ยังไม่ได้คิด
เดี๋ยวคิดเดี๋ยวก็เจอกัน
โอเคเดี๋ยวทำมาให้ดูเรื่อยๆแล้วกันครับ
วันนี้ MILKBERT ระเบิดเมนูลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ